เราจับหลักอันนี้ได้เนี่ยมันจะง่ายเลยนะสู้กับกิเลสมันจะเก่งขนาดไหนก็ง่าย เพราะอะไรเพราะเราไม่ใจร้อนไง ใจร้อนว่าจะมันจะลงตอนไหนแต่เรา แต่เรา นะ เพียร เราไม่ขี้เกียจ เรารู้แล้วว่าต้องขยันอาเสวนาภาวนาพหุลีกัมมังทำให้มากทำให้มาก คือขยันทำในสิ่งที่ถูกต้องทำให้มาก พิจารณาไตรลักษณ์ของกิเลสนี่แหละ ตั้งแต่หยาบไปจนถึงละเอียด ไตรลักษณ์ก็นี่แหละความไม่เที่ยงความไม่มีตัวตนความเป็นทุกข์ มันพาทุกข์ยังไงพาเกิดผลเสียยังไง ตั้งแต่รูปธรรมหยาบๆง่ายๆไปจนถึงละเอียด ไปจนถึงโอ้ คิดพูดทำตามกิเลส อยากได้สุขหลอกเนี่ยมัน มันไม่เที่ยงมันไม่มีตัวตนมันเป็นทุกข์มันเป็นวิบากร้าย เข้าใจให้ได้ทำความเข้าใจให้ได้ พิจารณาไปอย่างนั้นแหละแล้วก็เล่นๆสนุกสนุกด้วยพิจารณาสนุกสนุกว่าเอออยู่ด้วยกันไปนี่แหละฉันก็พิจารณาเธอไปนี่แหละ อยู่ได้อยู่ไปอยู่ได้อยู่ไปอยู่ไปเลยอยู่ไปเลยฉันก็พิจารณาเธออยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง อยู่ไปอยู่ได้เท่าไหร่ก็อยากอยู่เท่าไหร่ก็อยู่เราก็พิจารณาไปเรื่อยๆวันนี้ฉันทำได้เท่านี้เมื่อยแล้วพอแล้วนะเธอจะอยู่ก็อยู่เธอจะไปก็ไปช่างหัวเธอ วันหน้าฉันเอาใหม่ฝากไว้ก่อนวันหน้ามาอีกพิจารณาอีก หรือมีแรงอีกพิจารณาอีกอยู่งั้นน่ะ อ่าถ้าจะลงไม่ลงช่างหัวเธอฉันจะพิจารณาเธออย่างนี้แล้ว นะก็พิจารณาไปหมดแรงอ่าพักยกก่อนพอก่อน เดี๋ยววันหน้ามาพิจารณาอีก ก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะเห็นที่มันอ่อนมันสลาย กำลังมันจะอ่อนตัวลงแล้วมันจะสลายไปเรื่อยๆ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 มันสลายจริงๆเนี่ย มันจะสลายตัวไปเรื่อยๆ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 แล้วเราจะเห็นอ๋อ วิธีชนะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เราใจร้อนอยากให้มันลงเร็วๆเราพิจารณาเหมือนกันแต่ไม่กี่ทีเราก็เลิกเราขี้เกียจเนี่ย เราขี้เกียจทำครั้งเดียวเลิก เพราะเรามันไปเห็นตัวอย่างอ่ะเป็นวิบากมันไปเห็นตัวอย่างของเราที่ทำเร็วๆอ่ะไอ้ที่มัน ที่เราได้มาก่อนแล้วอ่ะ
ง่ายๆมันครั้งเดียวมันได้
อืมอ่า ไอ้ที่เราได้มาก่อนแล้วมันก็เร็วใช่ไหมปื๊ดปื๊ดแต่จริงๆที่เราเร็วเราก็โหพิจารณาต้องไม่รู้กี่ทีแล้วกว่ามันจะลงอ่ะในชาติก่อนๆก่อนๆอ่ะ แต่พอมาชาตินี้มันก็ซัดไม่กี่ดอกเท่านั้นพวดพวดพวดไปเลยอ่ะ เราก็คิดว่าทุกตัวมันจะเหมือนกันไม่หรอกเจอตัวที่มัน ยังหนาหนาอยู่นะยังดื้อๆอยู่เนี่ยมันไม่ได้เร็วอย่างนั้น นะมันก็จะช้า ช้าก็ให้เราเข้าใจตอนนั้นแหละถ้าเราเข้าใจเราจะสบายมากเลยไม่ใจร้อนแต่ขยันขยันพิจารณาโทษของมัน โอ้ยสุขสมใจไม่เที่ยงไม่มีจริงหรอกมันเป็นทุกข์เป็นวิบากร้าย นะ เสียพลังไปอยากได้สุขหลอกมันเป็นวิบากร้ายเป็นทุกข์ อยากได้ไม่ได้ก็ทุกข์อย่างนั้นนะ ได้ก็ทุกข์ไม่ได้ก็ทุกข์ ใช่ไหมเพราะเรายังอยากได้อยู่งั้นนะได้ก็ทุกข์ไม่ได้ก็ทุกข์อย่างนั้นนะ ได้ก็เพิ่มทุกข์เข้าไปอีกเพิ่มกิเลสเข้าไปอีก ไม่ได้ก็ทุกข์ที่ไม่ได้สมใจเห็นไหมมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ แล้วก็เสียพลังไปทำตามมันเสียพลังไปทำชั่วอยากได้มากๆก็ทำชั่วได้ทุกเรื่องอีก โอ้ยก็เป็นทุกข์เดือดร้อน เดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนผู้อื่น อย่างนี้เป็นต้น เราก็เข้าใจกับพิจารณาไปมากๆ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 ขยัน มันเหมือนกับ มันเหมือนกับจะไม่ได้อะไร เนี่ยมันหลอกเราแต่มันได้ มันเหมือนจะไม่ได้อะไรนะแต่มันได้แต่ จริงๆขยันไปเถอะเหมือนจะไม่ได้แต่ได้ จะได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันหนึ่งเอ้า เอ้า ทำไมมันไม่เก่งเหมือนเดิมทำไมมันไม่สู้เราเหมือนเดิมกิเลสทำไมกิเลสมันเฮ้ยมันไม่เก่งเว้ยแต่ก่อนมันเถียงเอาเถียงเอาทุกเอาทุกเอาเฮ้ยทำไมนี่มันเบาลงเบาลงเบาลงสุดท้ายเราคุมมาได้ตลอดเลย แม้เราคุมมาได้ตลอดมัน
เราสลายไปจนหมดอย่าคิดว่ามันจะไม่มา
นะเป็นสัญญามา เป็นความจำมา แต่เราเห็นเมื่อไหร่เราก็ใช้ปัญญาจัดการกับตาย เห็นเมื่อไหร่ก็ตาย แต่นานเข้านานเข้าเดี๋ยวก็มาอีกนั่นนะมา มาแต่จริงๆมันมันแพ้เราตลอดกาลแล้ว ถ้ามาเมื่อไหร่ก็ตายมาเมื่อไหร่ก็ตายเราพิจารณามันให้มันตายมันก็แพ้เราเรียบร้อย ขนาดพระพุทธเจ้าในมารสังยุตถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะตรัสรู้แล้วนะมันยังมาอย่างนั้นแหละ มากระซิบอย่างนั้นมาอย่างนั้น นะแต่มาเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นแหละมาเรารู้จักเธอแล้ว ก็รู้จักเธอว่าเป็นเธอเป็นไตรลักษณ์เธอไม่เที่ยงเธอไม่มีจริงเธอเป็นทุกข์ เธอเป็นวิบากร้าย คิดแบบเธอเป็นวิบากร้าย เท่านี้แหละมันก็สลายไปอีกแล้ว นานดีก็มาอีก มาอีกถ้าก็พิจารณาไปก็สลายไป อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยก็ต้องรู้รู้อย่างนี้แหละ อ่าเราไม่ต้องไปรำคาญที่มันมามันจะมาตราบเราปรินิพพาน ขณะเราชนะแล้วยังมานะ มานะ แต่เราก็จะไม่ทำตามมันหรอกเพราะเรามีปัญญาแล้วว่าทำตามมันเป็นวิบากร้าย ไม่เป็นที่พึ่งของใคร ทำให้โลกได้รับวิบากร้าย เราจะไปคิดนะว่า คนเราเนี่ยนะ บางทีนะ โอ้ จะไปเสพอะไรดีล่ะแล้วแต่จะไปเสพเรื่องไหนเรื่องไหนเนี่ยอย่าไปคิดนะว่ามันจะไม่มีวิบากร้ายอย่าไปคิดว่ามันจะไม่เสื่อมนะ อย่าไปคิดว่าจะได้สิ่งนั้นตลอดนะถึงวันหนึ่งก็จะไม่ได้ คุณไปเสพอะไรคุณว่ามันเป็นสุขนี่นะ คุณอย่าคิดว่าคุณจะได้สิ่งนั้นไปตลอดแม้แม้สิ่งนั้นจะซื่อสัตย์ต่อคุณก็ตามจะเป็นข้าวของที่เออคุณสามารถมีได้ตลอดถึงวันหนึ่ง ถ้าคุณเห็นว่าอันนั้นเป็นสุขคนอื่นเขาก็เห็นว่าเป็นสุขเหมือนกันถึงวันหนึ่งเขาจะแย่งคุณ แม้แต่คู่ครองเนี่ย คุณจะไปคิดว่าเขาจะอยู่กับคุณตลอดนะตอนนี้เขาจะรักคุณนะ ต่อให้เขารักคุณเลยเขารักคุณคุณรักเขานะ คุณรู้สึกเป็นสุขชั้นใดเดี๋ยวเขาก็คิดว่าโหได้ขนาดนี้ยังเป็นสุขเดี๋ยวเดี๋ยวได้คนนั้นคนนี้เพิ่มผมจะเป็นสุขอีก หรือไม่ต่อให้คนซื่อสัตย์เลยนะต่อกันเลยนะ คนอื่นก็รู้สึกว่าโหคุณอยู่ด้วยกันอย่างนี้เป็นสุขเขาก็อยากได้ เขาจะแย่งนะจะบอกให้ ระวังเถอะ นรกกินหัวเลย นะ ไปคิดเจ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเป็นสุขเนี่ยมันโง่ นะ แล้วคนเขาก็แทนที่จะได้ประโยชน์จากเราใช่ไหมเขาก็ไม่ได้ใช่ไหม คนจะได้ประโยชน์จากเราเขาก็ไม่ได้แล้วเขาก็ ทำดีต่อกันไม่กี่คนนั่น ใช่ไหมแทนที่จะทำดีกับคนมากๆมากๆอ่าอย่างนี้เป็นต้น คนก็ไม่ค่อยไว้ใจนะถ้าเราไปติดยึดอยู่แบบนั้น